อืม
เนี่ยเหลืออยู่นิดเดียวเห็นไหม
อืม
ซึ่งบ้านกลางองค์เนี้ย ก็เหลือติดผิวเดิมอยู่นิดเดียวเหมือนกัน
อืม
นี่ แกะออกมาแล้ว
ฝรั่งไม่รู้เสียภาษีไหมครับโอ้เสียครับพี่
อะไรนะ
รู้เสียภาษีไหมครับ
ถึงแม้เขาอะไม่มีการจัดเก็บภาษีแบบที่มันกับเซียนพระอย่างชัดเจนนะ
อืม
แต่ผมอะก็เสียภาษีสังคมโดยการทำบุญมาโดยตลอด
อืม
เพราะผมมีสำนึก
อืม
แล้วผมอยากให้เก็บภาษีเซียนพระด้วย
ส่องพระเลี่ยมทองสวัสดีท่านผออริยะครับ
ครับผมอะเป็นคนน่ะนะที่บอกตลอดว่าเซียนพระต้องเสียภาษี เพื่อให้เราสามารถมีอาชีพที่เป็นอาชีพที่รัฐบาลยอมรับจะได้ทำกู้ได้ทำอะไรได้
อืม
จริงป่ะแบงค์ผมเนี่ยบอกให้เซียนพระเนี่ยเสียภาษีโดยการที่นะขึ้นทะเบียนใบประกอบวิชาชีพเป็นเซียนพระ
สวัสดีพี่ประกาศสิทธิ์คณานุรักษ์ครับสวัสดีครับ
กล่าวสวัสดีพี่คิงประกาศิษย์ครับ
หลวงพ่อเลี่ยมทอง พี่บอก
ได้ขาดยาครับ <laughs> โอ้ ชมพระเลี่ยมทองพี่อริยะ
ขอบคุณครับอ่ะอันนี้ท่านผอ.นี่ สวยกว่า องค์ที่แล้วที่ผมมี นะนี่มาอย่างเซียนฮู้บางแคเนี่ยเขาเป็นคนที่คอมเมนต์แบบ มีวาทศิลป์ นี่
นางพญาเข้าโค้งพระชุดเบญจภาคี
ยิ่งเลี่ยมแบบนี้ด้วย นี่ เลี่ยมโบราณผสม ทองเห็นไหมออกมาแทบจะเป็นนาคอะ
อืม
ดูง่ายไหมครับองค์นี้ ดูคราบดินเก่าอะเหลืออยู่ชิ้นหนึ่งตรงนี้เห็นไหมตรงมุมเนี้ยเพื่อนๆดูตรงมุมนี้เห็นไหมเนี่ย ผิวเก่าเหลืออยู่น้อยหนึ่ง นะพระเบญจภาคีคือพระนางพญาเข่าโค้ง
อืม
นะครับ อ้าวนี่คุยนางพญาองค์นี้กันหน่อยเมื่อวานอยู่ในเล่มพลาสติกไม่สมศักดิ์ศรี
สวัสดี สวัสดีครับพี่ก้องชัย มาดูเพื่อเก็บความรู้และภาพจำพระที่ไม่เคยรู้จักขอบคุณสำหรับความรู้นะครับ เนื้อแบบนี้เข้าใจง่ายเลย
นี่ครับ ดูบ้านกลางก็ต้องเนื้อนี้ ดูนางพญาก็เนื้อนี้ นี่ยิงเลี่ยมแบบนี้ คอมเมนต์กันได้เลยครับตามความเข้าใจของแต่ละท่าน
สวยเต็มฟอร์มหลักล้านครับ
อันนี้ไม่หักด้วยนะ องค์ที่แล้วที่ผมเลี่ยมทองยังหักนะ
ใช่ นิยมตลอดกาล นางพญาพิษโลกมีกี่พิมพ์ครับพี่อนุชาติ
โอ้นะมีเล็กมีกลางมีใหญ่
เขาโค้งเขาตรง
มีเข่าโค้งมีเข่าตรง
ไม่ต่ำกว่า 5
มีโอ้ย นักเวลาโอ้เยอะ
เชื่อไหมว่าผมเล่นพระ ผมไม่เคยจำพิมพ์เลย ผมจำการดูความเก่าให้ได้ก่อนแล้วไอการไปไล่พิมพ์นะคุณเดี๋ยวนี้มันมีตำราใน Google ให้ไล่พิมพ์ แต่เรื่องแท้เก๊ต้องดูให้ได้ก่อน
สวัสดีครับพี่ชนละทีสวัสดีพี่พงเพชรวัยวัฒน์ครับ
นี่ฮะ โอ้โหองค์นี้ ถือว่าสมบูรณ์ นะ
เม็ดดินเม็ดทรายเรียงกันสวยมากครับองค์นี้
แล้วก็ วันนี้ อันเนี้ยเป็นเหรียญ นะครับ ยุคหลัง นี่ ตรงนี้จะเขียนว่าอุปชาเห็นไหมถ้าเป็นเหรียญบล็อกแพงๆสระอุจะแกะไม่ติดเขียนว่าอัปปชา จำพิมพ์ทำก็ทำให้เล่นพระได้แต่มันได้แค่นั้นไงแต่ถ้าจำธรรมชาติความเก่ามันเล่นได้กว้างเล่นได้มาก แล้วตำราการหาพิมพ์น่ะมีอยู่นั้นอยู่แล้ว ไม่เจอกันนานแล้วกับเหรียญ เนี่ย ขายพระหรือเล่นตลกที่นี่ไม่ขายกันง่ายๆ
กวดละ
ที่นี่คุยเรื่องพระกัน นะ เราไม่ได้พวกแบบ พ่อค้าที่แบบ อยากจะหลอกขายพระเปิดมาเพื่อขายพระไม่ใช่เราคุยกันวันนึงเป็นชั่วโมง
ที่เขาโค้งเลย
กวดลอยดูง่ายครับพี่วีรยุทธ์มัจฉา
ขอบคุณครับ
เหรียญหลวงพ่อแก่นจันทร์รุ่นแรกเลยครับเหรียญนี้
เหรียญหลวงพ่อเปาะวัดทองลมรุ่น2ด้านหลังเป็นหลวงพ่อแก่นจันทร์ซึ่งเป็นเหรียญแรกในประเทศไทยที่แกะรูปด้านหลังเป็นหลวงพ่อแก่นจันทร์ปี2497
ฮะเมื่อกี้หยิบพาราลีมาคัดออกมาอีกแล้ว
ใช่
ผมสามารถซื้อพระกุจุฬามณีมาไว้ดูเพื่อ
ถูกจุฬามณีนาสีนางใช่
ซื้อนางพญาได้ครับ เนื้อเป็นหินศิลาแลงไปแล้วครับเก้ามากนางพญาองค์นี้ ห้องนี้ ห้องแห่งความรู้ไม่ต้องเสียเงินเพียงแต่เสียเวลาฟังนิดหน่อยเพื่อเสริมความรู้
โอ้โหนี่พอรีดไว้เพลงหายากไหมขนาดที่น้ามียังเหลือเท่านี้เองโอ
อืม แล้วก็มีไม่กี่เหรียญนั้นหมดแล้วมั้งเนี่ยเหลือเดียวแล้วมั้ง
อีกหนึ่งเหรียญหายากของ นะจังหวัดราชบุรี
เป็นอะไรขีดขีด ผู้บุญนะพี่ เขาว่าพระเป็นอะไรเป็นขีดขีด รอยกึ่งนะ
รีดโลหะไม่เรียบ
ก็รีดราคาครับ
พอรีดเนี่ยหายาก
มีพระหลักร้อยแบ่งไหมครับ
อ่ะโอหาหลักร้อยให้ก่อน นี่
ตั้งใจมารอพระเลี่ยมทอง
ได้ครับ เหรียญพระพุทธ ที่ใช้คำว่า นะแพงที่สุดของจังหวัดราชบุรี นะสร้างขึ้นในปี ศ. 2474 หลวงพ่อเขาแดงวัดปลกเจริญ
พี่ชอบหลักร้อยที่อยากได้ผงหรือได้เหรียญหรือได้ยังไงครับ
อ่ะ
พ่อเขาแดง ตอนนี้ผมเก็บใส่วังอยู่ครับ
มีคนอันเนี้ยพอเวลาคนรู้ข้อมูลสายวางอยากได้พี่ทิมกระทกลกยังไม่ขายเลย อ่ะแอดมิน ตามคุณหมอมาให้หน่อยลูก วันนี้ดูดิเมื่อวานได้สวย พอดูวันนี้สิ ขุนแผนบ้านกร่าง นี่ พอมาดูขุนแผนบ้านกร่างพายคู่วันนี้สิ อย่างนี้ยังได้แท้นะ
วันนี้ราชบุรีล้วนๆโอ้โห
นี่ยังดีที่ได้แท้พายคู่ มงคลจิ๋ว
ดูง่ายครับบ้านกร่าง เนื้อคล้ายๆนางพญาองค์เมื่อกี้เลยครับ
อ่ะเห็นไหม ถูกต้องเหมือนกันต้องคล้ายกัน เพราะดิน500 ปีขึ้นเหมือนกันเห็นไหม อันนี้คือผิวเดิมเหมือนนางพญาองค์เมื่อกี้อ่ะเพื่อนๆดูนะ เหลือติดผิวเดิมอยู่นิดเดียว เห็นไหมตรงเนี้ย เพื่อนๆ เนี่ยตรงเนี้ยเหลือติดผิวเดิมอยู่ตรงนี้นิดเดียวแบงค์ เนี่ยดูตรงนี้นะเนี่ยคือผิวเดิม
อือหือ
เนี่ยเหลืออยู่นิดเดียวเห็นไหม
อืม
ซึ่งบ้านกลางองค์เนี้ย ก็เหลือติดผิวเดิมอยู่นิดเดียวเหมือนกัน
อืมอืม
นี่พอผิวเปิดแล้วเก็บพระแบบนี้คืออมตะยอดนิยมของวงการ เอาบ้านกลางไป ผมให้บ้านกลางไปใช้กันดีกว่าพายคู่ ดีไหม ถ้าดีพิมพ์คุยกันนะ
ดีครับอ่า
นี่ เนื้อเหมือนกับนางพญาเมื่อกี้เลยเห็นไหมอ่ะบ้านกลางองค์นี้พายคู่แบบสมบูรณ์ไม่ตัดด้วยนะ
อืม
นี่
มาราชบุรีแล้ว
นาทีเดียว
นาทีเดียวนะครับรายการนี้
เอานาทีเดียวพอรายการนี้
พายคู่บ้านกลาง
คนขอพากันแบบสนุกเลยเอามา
แบบนี้ดูง่ายครับ รอคำว่าเริ่มสักครู่นะครับนาทีเดียว มาแล้ว
นี่
โอ้รอคำว่าเริ่มแป๊บนะพี่นะ
อ๋อเก๊เพิ่มให้ 5,000 ทุกรายการครับ ที่นี่ไม่ได้เก๊คือเจมโหนี่ละพายคู่ไม่ตัดด้วย
มาแล้วครับเปิดแรก 4,500 บาทเวลาเดินแล้ว
4,500 บาท
มาที่ 4,500 บาทครับเปิดแรกครับเวลาเดินแล้ว โอ้โห อยู่ที่ 4,500 บาทครับมาที่ 5,000 บาท
ถ้าที่พิมพ์อยู่เนี่ยฝั่งเดียวยังไม่ได้เลย ไม่ต้องพูดถึงพายคู่ที่ไม่ได้ตัดนะ
นาทีเดียวนะพี่อยู่ที่จักรพรรดิพระขุนแผน อยู่ที่ 5,000 บาทครับราคาสุดท้าย
ขุนแผนเนี่ยเป็นครูบาที่คนอยากได้เก็บจนท้อเก็บเท่าไหร่ก็ไม่ได้แท้เจอแต่เก๊นี่แท้ๆเข้าใจง่ายๆแบบนี้
บ้านกลาง พุทธคุณมหาเสน่ห์สวยๆเป็นแสนครับมาที่ 5,000 บาทมาที่ 6,000 บาทครับราคาสุดท้ายอยู่ที่ 6,000 บาทครับ มาที่ 6,000 บาทแล้ว
เนี่ยถ้าพูดถึงขุนแผนก็ต้องบ้านกลางอ่ะ
มาที่ 6,000 บาทมาที่ 7,000 บาทครับที่พิสุรสิทธิ์ครับราคาสุดท้ายมาที่พิสุรสิทธิ์ 7,000 บาทครับราคาสุดท้าย
โอ้โห ฝั่งเดียวยังไม่ได้เลย
อยู่ที่ 7,000 บาทครับราคาสุดท้าย มาที่ 7,000 บาทครับราคาสุดท้ายที่พิสุรสิทธิ์ครับอยู่ที่ 7,000 บาทครับราคาสุดท้าย
โอ้โหถ้าบ้านกลางราคานี้
โอ้โหพี่อยู่ที่ 7,000 บาทนะครับราคาสุดท้ายครับ มาที่ 7,000 บาทครับราคาสุดท้าย
แล้วเป็นราคาที่เป็นรายการไม่ได้เขียนราคาใส่มือด้วยนะ
ไม่ได้เขียนราคาใส่มือด้วยนะพี่อยู่ที่ 7,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับ
โอ้แบบนี้ซื้อไปให้เป็นของขวัญใครหรือซื้อไปใช้เองให้สบายเลยยังได้แท้ไว้ใช้นะ
อยู่ที่ 7,000 บาทนะครับราคาสุดท้ายครับมาที่ 7,000 บาทแล้ว ปิดไปแล้ว
โอ้โหนี่ครับเอาละเป็นบีเพื่อนๆ นี่ไม่ได้เขียนราคาใส่มือด้วยรายการนี้
โอ้โห ปิดไปที่ 7,000 บาทนะครับ พี่สุรสิทธิ์ปิดกับ 7,000
เป็นยังไง ขุนแผน พายคู่แท้ๆ 7,000ไม่ได้เขียนราคาใส่มือเรียบร้อย นี่ 7,000 บาทไม่ได้เขียนราคาใส่มือเรียบร้อย นี่แท้ๆเป็นแบบนี้ครับ โอ้โหนี่เอามา รายการต่อไป